ท้ายนะครับ แกะก่อน มาดูกันเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับหนึ่งครับหนึ่งครับ เดี๋ยวไม่ถนัดเลย อันนี้วางก่อน จับแบบนี้ดีกว่า สองครับสองครับ สามครับโอ้อันนี้ สามเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สามตัวครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างด้วยความบันเทิง เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดื่มน้ำกระท่อมและดูดบ้องกัญชา
กดซับให้ผมด้วย สวัสดีครับ ผมเด็กใต้พาลุยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู การ ดักปูนะครับ ผมจะใช้ไซดักนะครับ ผมมาดักตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ ตอนช่วงก่อนน้ำจะขึ้นนะครับ ตอนนี้คือน้ำก็เริ่มจะลงแล้วครับ ลงไปเยอะเลยเหมือนกันครับ ผมก็เพิ่งเคยจับปูเป็นครั้งแรกนะครับ ลองดูว่าจะได้ สักตัวหรือเปล่านะครับ ก่อนจะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปผมด้วยนะครับ คลิปผมจะอัปโหลดลงทุกๆ2วัน คลิปจะลงทุกๆ2วันครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ผมดักมาทั้งหมด5อันนะครับ จะเดินยากนิดนึง ไม่รู้ว่าจะได้สักอันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าโกงกางนะครับ ป่าชายเลน ดักปูธรรมชาตินะครับ มันจะมีหอยด้วยรู้สึกว่า แต่ผมยังไม่เจอเลยนะ หอย ปากแดงหอยจุ๊บแจงฮะ น่าจะมีบ้างนะครับ จะเดินยากนิดนึงครับ ลองดูนะครับว่าในการ จับปูครั้งแรก ดักปูครั้งแรก มันจะได้หรือเปล่า ผมก็ ทำไม่เป็นนะครับลองดู ใบนี้มันจะมีหนามด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะใบนี้จะมีหนามด้วยครับ ก็เจ็บๆอยู่นิดๆนะฮะ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ จุดแรกจุดแรก จุดแรกเราไปเริ่มตั้งแต่ ฝั่งนู้นก่อนครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วผมก็มาตั้งแต่เช้าครับ แล้วก็ ดักตั้งไว้นะครับ อุ้ยตำเท้านะครับ เป็นหน่อเล็กๆแบบนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะใส่รองเท้ามานะครับ ผมลืมไหม ลืมใส่รองเท้ามา แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะฮะ ยังเด็กยังไหวอยู่ครับ ไปดูจุดแรกกันเลยดีกว่า นี่ครับ จุดแรกของผม มาลุ้นกันครับ นี่แต่เหยื่อมาหรือว่าอะไรมานะครับ โอ้ติดอะไรครับติดต้นไม้ครับ ต้องลงไปเอาในน้ำนะฮะ น้ำกระแสลงแรงมากครับ ต้องลงไปในน้ำสักนิดนึง มันติดต้นไม้ครับ อันแรกครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ อันแรกไม่ได้อะไรมาเลยนะครับ ไปดูอันที่สองครับ ล่วงแป๊บนึงครับ ลงน้ำล่วง มีคนพายเรืออยู่ด้วยครับ โน่ครับ จริงๆจะพายเรือน่าจะสะดวกกว่านะ อันนี้ผมวางไว้ถึงนี้ก่อน โอเค อันนี้อันที่สองครับ อันที่สองอันที่สอง จะมาหรือเปล่า จะมาหรือไม่มา มาลุ้นเอาครับท่านผู้ชม เห็นอะไรแล้วนะ ปึ๊บมีไหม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  มีไหมมีมีไหมมีมีไม่มี ยังไม่เห็นอะไรเลยครับ มาแล้วครับหนึ่งตัว นี่ครับ หนึ่งตัว โอเคครับไปดูต่อกันเลยครับ อันนี้อันที่สามนะครับเอ้ย อันที่สามทำไมมันลอยแบบนี้ครับน้ำมันลดเยอะเกิน นี่ไงครับที่ผมบอกว่าหอย อันนี้หอย ตาแดงหอยจุ๊บแจงครับ นี่ครับเราปล่อยมันไปก่อน อันนี้คือหอย เข็มนะครับ ปล่อยเหมือนกันครับตอนนี้เรามาหาปูนะ แมวหอยครับ อันนี้ครับมันลอยลอยอยู่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ น้ำมัน ดึงลงน้ำนิดนึงครับ มีหรือไม่มี มีครับ นี่ไงครับ นี่ครับผม นี่ครับ ปูดำครับ เดี๋ยวเราไปดูอันที่สี่กันเลยนะครับ โอ้ย อันที่สี่อยู่ไหนแล้ว หาไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนู้นไงเจอแล้ว <laughs> นึกว่าหายไปไหน วางเองแล้วก็ลืมเอง นี่ไงครับ ลงน้ำดีกว่า โอเคเก็บแป๊บ อันนี้มาหรือเปล่าครับ แตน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  แตนแตนแตน ทำไมมันลึกจังอันนี้ ลึกแบบนี้คงไม่มี มีไม่มีมีไม่มี เห็นเหยื่อมาแล้วนะครับ แต่ปูยังไม่ เห็นติดกั้งมานะครับ นี่โอ้ได้กั้งนะครับ โอเคครับ ดักปูได้กั้งมานะครับ นี่ครับกั้ง มันหมุน ครับตอนนี้เราจะไปอันสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ผมเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาแกะเอานะ โอเคครับ อันนี้เดินสบายหน่อยครับมีสะพาน ร้อนครับร้อน มันมีเรือของพ่ออยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้เอาออกไป ก็ลองเอาแบบครับวิธีบ้านๆดู ว่ามันจะโอเคไหม อันนี้ก็ติดไปทั้งหมดสองตัวกับกั้งหนึ่งตัวนะครับ มาดูอันสุดท้ายกันนะ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ท้ายนะครับ แกะก่อน มาดูกันเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับหนึ่งครับหนึ่งครับ เดี๋ยวไม่ถนัดเลย อันนี้วางก่อน จับแบบนี้ดีกว่า สองครับสองครับ สามครับโอ้อันนี้ สามเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สามตัวครับ อันนี้สองนะครับ อันนี้ตัวนึง โอ้อันนี้ได้สามเลย ได้มื้อนึงแล้วครับ รอดกับข้าวเลยนะครับ โอ้ตัวนี้ยังหิวอีกครับ ยังคาบหาอะไรกินอยู่อีก ยังกินปลาอยู่อีกนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ได้ปูมา5ตัว ปูดำมา5ตัว กั้ง1ตัว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อีกให้ผมอีกครั้งนะครับ ขอคนละ Subscribe นะครับ คลิปหน้าผมจะไปทำอะไรที่ไหน ก็ ติดตามช่องผมไว้นะครับ ใครมีคำถามหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงได้ที่ใต้คอมเมนต์นี่นะครับ จะให้ผมไปที่ไหนทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ